สวัสดีครับ ผมวิลลี่ครับ มาอีกแล้วครับกับ Benz E-Class W สองหนึ่งสอง ครับ กับหน้าจอ สิบจุดสอง นิ้วตรงรุ่นระบบ Android ครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ หน้าจอตรงรุ่นเบนซ์ครับ Octa-core แรมสี่ครับ ดีไซน์สวยเข้ารูปคอนโซลครับ เป็น Plug and Play ทั้งหมดครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันในรถเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมปอน Mirage อีกแล้วครับ วันนี้เราอยู่กันในรถ Benz E-Class BlueTEC Hybrid นะครับ กับหน้าจอตรงรุ่นระบบ Android ครับ ขนาด สิบจุดสอง นิ้วเลยครับ ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Octa-Core แรม สี่ ครับ ทัชสกรีนลื่นติดมือเลยนะฮะ ก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ โชว์บนหน้าจอนะครับ เราสามารถที่จะเล่นอย่าง YouTube ได้เลยครับ YouTube จะมีคอนเทนต์ต่างๆ มากมายครับ ลองชมสักอันหนึ่งครับ
You don't even have to try.
ภาพคมชัดสีสดใสครับ
It comes for you.
เพิ่มลดเสียงจากพวงมาลัย ได้นะครับ
The way you move is so appealing. It could have made me cry. Go out driving with my friends.
และนอกจากนี้นะครับ เรายังสามารถใช้งานอย่างเพลงออนไลน์ได้ด้วยครับ
Little bit unkind.
เราไปยังจุกมิวสิกครับ จะเป็นการฟังเพลงออนไลน์นะฮะ มีทั้งเพลงไทยและเพลงสากลครับ จุกมิวสิกครับผม ไม่มีเวลาไลฟ์เวลาโหลดนะครับ ฟังจุกมิวสิกได้เลยครับ
I'm so in love with you. Whatever you
และในขณะที่เราฟังเพลงออนไลน์กันอยู่นะครับ เรายังสามารถออกไปใช้งานอย่าง Google Map ได้เลยครับ แผนที่นำทางครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีหลงครับ สะดวกครับ
so brand new.
และคันนี้นะครับ ได้ใส่เป็นกล้องมองหลังเพิ่มด้วยนะครับ เข้าเกียร์และขึ้นเลยครับ
Want to spend my life with you.
ชัดเจนมากๆนะครับ คืนเกียร์ก็จะกลับมาที่หน้าเดิมครับ
Say, sing, baby.
ท่านใดที่สนใจงานติดตั้งล้ำๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่ผมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ